สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 25 กันยายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะพบสารก่อมะเร็งกว่า 2,000 กิโลกรัมจากผงปรุงรสไก่ KFC ที่นำเข้าจากประเทศไทย ทาง KFC ยืนยันว่าผงปรุงรสดังกล่าวได้ถูกส่งคืนเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่ตลาดไต้หวันแต่อย่างใด
หนังไก่ทอดกรอบเป็นของโปรดของใครหลายๆคน แต่มีรายงานว่ามีผงปรุงรสที่นำเข้าที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด KFC ที่ใช้ในการปรุงรสถูกตรวจพบว่ามีสารก่อมะเร็ง ทำให้ผู้บริโภคเกิดความกังวล
会很怕，对，因为现在食安的问题很严重，我们都不希望有这方面的问题，因为我们有孩子。
可能导致致癌的物品嘛，对，所以可能会考虑针对身体健康的考量，可能比较不会常去购买。
เมื่อวันที่ 24 กันยายน สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ประกาศผลการตรวจพบว่าผงไก่วิงแซบของ KFC ซึ่งนำเข้าจากประเทศไทย โดยบริษัทฟูรี่เคเทอริ่ง พบว่ามีสารก่อมะเร็งเอทิลีนออกไซด์ น้ำหนักรวมกว่า 2,000 กิโลกรัม จะถูกส่งคืนหรือทำลายทิ้งทั้งหมด
泰国输入的调味粉因检出残留农药环氧乙烷0.1 ppm，被判定为不合格。
นักพิษวิทยากล่าวว่าเอทิลีนออกไซด์มักถูกใช้สำหรับฆ่าเชื้อในทางการแพทย์และอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตาม ศูนย์มะเร็งนานาชาติได้จัดให้เป็นสารก่อมะเร็งระดับแรก และการได้รับสารพิษในระยะยาวอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
长久接触环氧乙烷会增加血癌还有淋巴癌的风险。工作人员在工作当中大量接触环氧乙烷，它可能会带来一些神经病变。
ทั้งนี้ KFC ได้ออกแถลงการณ์เน้นว่า ผงปรุงรสชุดนี้ถูกตรวจพบที่ด่านศุลกากร ซึ่งถูกส่งคืนตามระเบียบ ไม่ได้นำเข้าสู่ตลาด และยังไม่ได้นำไปใช้ในสาขาทั่วไต้หวัน
พบทารกวัย 4 เดือนในนครเกาสงเสียชีวิต เนื่องจากแม่ละเลยปล่อยให้ลูกอดอาหาร โดยแม่ของเด็กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูก2คน ในช่วงหลังเทศกาลไหว้พระจันทร์เมื่อถึงกำหนดที่ต้องส่งเด็กไปที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก กลับแจ้งทางศูนย์ว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว ในวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาทางอัยการสั่งอายัดตัวแม่เด็กเพื่อสอบสวนแล้ว
ในนครเกาสงเมื่อเร็วๆนี้ เกิดคดีทารกหญิงเสียชีวิต แม่เลี้ยงเดี่ยวแซ่เฉิน อายุ 31 ปี ถูกสงสัยว่าละเลยการดูแล ทิ้งทารกหญิงอายุ 4 เดือนไว้ตามลำพัง จนกระทั่ง 6 วันต่อมา จึงถูกพบว่าเสียชีวิตแล้ว
他说啊，他小女儿要想要寄托给寄养家庭，因为他说他没办法抚养啊。
รายงานข่าวระบุว่าหญิงแซ่เฉินมีลูกสาว2คน อายุ 1 ปีครึ่งและ 4 เดือน ถูกระบุเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าเป็นครอบครัวที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งสำนักงานสังคมสงเคราะห์ให้ความช่วยเหลือในการเช่าบ้าน เงินอุดหนุนและบริการฝากเลี้ยงที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก ในช่วงต้นเดือนกันยายน ลูกสาวคนโตติดเชื้อไวรัสเอนเทโรในชั้นเรียน จึงไม่ได้ไปศูนย์รับเลี้ยงเด็ก และลูกสาวคนเล็กก็ไม่ได้ไปเช่นกัน
发现该婴儿已死亡多时。检察官同时指挥警察到现场采证，并查扣相关手机证物，再传唤生母到场。经检察官讯问被告后，认被告犯杀人罪嫌重大，有羁押之原因及必要性。
ผู้เป็นแม่ถูกสงสัยว่าทิ้งลูกสาวไว้ตามลำพังที่บ้าน เมื่อตำรวจสอบสวน เธอเพียงแต่บอกว่าเด็กหญิงมีอาการไม่อยากทานอาหาร อัยการจึงขออำนาจศาลอายัดตัวในข้อหาฆ่าคนตาย
เด็กชายรายหนึ่งในนครนิวไทเปไม่เข้าเรียนเมื่อถึงเกณฑ์ ทางโรงเรียนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ตามหา เมื่อตำรวจสอบสวนพ่อของเด็กชาย พบว่าเด็กคนนี้น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก คาดว่าครอบครัวอยู่กับศพเด็กชายคนนี้นานกว่า 5 ปี ก่อนที่จะเอาศพไปฝังเมื่อปีก่อน หลังจากการตรวจสอบเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ตำรวจพบศพเด็กทารกเพศชายในเทือกเขาจีหลง แต่ยังคงมีข้อสงสัยที่ต้องสืบสวนหาเหตุที่แท้จริงต่อไป สำนักงานการศึกษานครนิวไทเปตรวจสอบพบว่ามีเด็กชายคนหนึ่งถึงวัยที่ต้องเข้าเรียนในสถานศึกษา แต่กลับไม่ได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จึงแจ้งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหา ตำรวจได้สอบปากคำพ่อเด็กหลายครั้ง ท้ายที่สุดเขายอมรับว่าเด็กเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ และเขาได้นำศพไปทิ้งในภูเขาที่เมืองจีหลง แต่ทางอัยการสงสัยว่าเด็กอาจเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก อีกทั้งยังตั้งข้อสงสัยว่าพ่ออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม หลังจากการสืบสวนพบว่าครอบครัวนี้เคยได้รับเงินอุดหนุนการเลี้ยงดูเด็กอายุ 0-2 ปี จำนวนกว่า 100,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ซึ่งอัยการจะสอบสวนว่าเป็นการหลอกลวงเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือหรือไม่ เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ มีการย้ำถึงความสัมพันธ์ของการรักษาสันติภาพในช่องแคบไต้หวัน จากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน พบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่เชื่อว่าทรัมป์มีความสามารถในการจัดการกับวิกฤตในช่องแคบไต้หวัน ในขณะที่ผู้สนับสนุนของแฮร์ริสดูมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนการส่งกำลังทหารช่วยเหลือไต้หวันมากกว่า
เมื่อวันที่ 24 กันยายน ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวถึงสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันอีกครั้ง
Problem where they are. The United States is unabashed and against military coercion of other nations in the South China Sea and maintaining peace and stability across the Taiwan Straits.
ในที่ประชุม UN ในวัน เดียวกันกลุ่ม G7 ออกแถลงการณ์หลัง
As we look ahead, we must also address the rise of violence
การประชุมนอกรอบสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
against innocent Palestinians on the West Bank.
โดยระบุว่าจุดยืนพื้นฐานของกลุ่ม G7 ในประเด็นสนับสนุนไต้หวันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง รวมถึงนโยบายจีนเดียวที่ระบุไว้ในอดีต อย่างไรก็ตาม กลุ่ม G7 สนับสนุนไต้หวันเ ข้าร่วมในองค์กรระหว่างประเทศที่ไม่จำเป็นต้องมีสถานะเป็นรัฐ
We also need to uphold our principles.
ท่าทีต่อวิกฤตในช่องแคบไต้หวันของแฮร์ริสและทรัมป์จากการสำรวจล่าสุดจากสถาบันวิจัยกิจการระดับโลกพบว่า 58% ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในรัฐสวิง คิดว่าทรัมป์มีแนวโน้มที่จะตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพหากจีนบุกไต้หวันมากกว่า ส่วนแฮร์ริสมีเพียง 42% และจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วสหรัฐอเมริกา 53% คิดว่าทรัมป์สามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แฮร์ริส 17% แสดงให้เห็นว่าวิสัยทัศน์ด้านนโยบายต่างประเทศของแฮร์ริสไม่ชัดเจนเท่ากับทรัมป์ ส่วนสหรัฐอเมริกาควรส่งกำลังทหารไปปกป้องไต้หวันหรือไม่นั้น ผู้สนับสนุนของแฮร์ริสเห็นด้วยมากกว่าผู้สนับสนุนของทรัมป์ถึง 18%
ปีนี้มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกครั้งแรกในนครนิวไทเป โดยการระบาดในครั้งนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมและ 6 ราย ทั้งหมดนี้ติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่ 2 ซึ่งมีอาการรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าสายพันธุ์ที่ 1 โดยพื้นที่ที่ถูกจัดว่ามีความเสี่ยงสูงคือจงเหอและซินเตียน สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในนิวไทเปยังคงลุกลามต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 24 กันยายน ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดได้ประกาศพบผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกภายในประเทศเพิ่มอีก 2 ราย อาศัยอยู่ในเขตซินเตี้ยและเขตจงเหอ จากการตรวจสอบพบว่าทั้ง2รายไปทำกิจกรรมที่วัดซานเจี้ยและสวนสาธารณะเทียนซานเหมือนกัน ซึ่งมีผู้ป่วยที่ไปสถานที่เหล่านี้รวมทั้งหมด 6 รายแล้ว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ศูนย์บัญชาการกลางป้องกันโรคระบาดนครนิวไทเป ประกาศว่าทางเดินจากวัดซานเจี้ยไปยังสวนสาธารณะเทียนซานจะถูกปิดเป็นเวลา 1 เดือน จะมีการติดตั้งแนวรั้วและป้ายควบคุมที่ทางเข้าทุกจุด และเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบดูแล หากประชาชนฝ่าฝืนเข้าไปในพื้นที่จะถูกปรับสูงสุดถึง 300,000 ดอลลาร์ไต้หวันตามกฎหมาย พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ